สวัสดีค่ะ
โอเค คราวนี้เนี่ย ค่อนข้างยากหน่อยวันนี้นะคะ เรื่องของ pattern ฟ้าเป็น hot แล้วก็ posh posh นะคะ เราเป็นสาว Victoria's Secret นะคะ วันนี้แบบ Maybelline Style สิ่งแรกเลยเนี่ย พี่อยากได้ยินสามคนพูด make it happen พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
Make it happen.
อ่ะ เสียงเบากว่านี้นิดนึง เสียงดังกว่านี้นิดนึง หนึ่ง สอง สาม
Make it happen.
สรุปว่ามิ้นพูดไม่ได้เลย
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าพี่มิ้นพูดเหนือด้วยแหละมั้ง
ลองพูดซิ make it posh.
Make it posh.
Posh. Posh.
Posh.
อ่ะ พูดใหม่
Make it posh.
โอเค
Make it posh. Make it hot.
โอเค หนูไม่ต้องพูดไม่เป็นไร หนูรอไปสามคนพูดพร้อมกัน make it happen.
คนไทยพูดอังกฤษก็คือจะออกอังกฤษไทยๆปนเหนือนิดๆหนูสามภาษาเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม make it happen. ซื้อสิ make it happen ซื้อสิ แล้วเธอจะเป็นเหมือนฉัน อ่ะหนึ่ง สอง สาม
Make it happen.
ดีมาก เออ อย่าสั่น อย่าสั่นใจเย็นๆไม่ต้องตื่นเต้น
ถ้าตื่นเต้นเรามีจะเป็นคนลนลนมาก
ยิ้ม ยิ้ม ใช้แล้วมีความสุข เออ มองกล้องบ้าง หยุด เดี๋ยว หยุด หยุด เห็น เรียก ตามฉันมาสิ ตึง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 เข้า ปัง นะ อย่าให้พี่ต้องว่า ตอนซ้อมกังวลกับมิ้นมากที่สุด ยิ้ม ยิ้ม อมยิ้ม อีนี่ไม่ชอบอมยิ้ม หนูเล่นเร็วไปอ่ะ มันต้องเหมือน มันต้องเห็นกล้องก่อนอ่ะ เห็น เรียก ไป สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะติดอยู่ในในหัวเขาอะเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำไม่ดีแล้วเป็นงงๆเหมือนทุกอย่างที่เขาทำมาตลอดเนี่ย
คือเราลนได้นะ ตอนนี้เราลนไปเหอะ แต่ถึงเวลาจริงอะสติต้องมาค่ะ I have สติค่ะ
เราต้องการที่จะโชว์ product hard sell เลย เพราะว่ารู้ว่า Maybelline ชอบ hard sell
จับเวลาครับ
พร้อมค่ะ
And action.
กล้องไปเลยค่ะ ไปที่คนแรกเลยค่ะกล้อง
Make it hot.
ไม่ทาจริง
คนที่สองเลยค่ะ
Make it posh.
เร็ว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 อยู่นี่ ทำไมช้า เร็วเร็วเร็ว ขึ้นมาที่เส้น
สวยอยู่นะ
อ้าวปิดเพื่อน ปิดเพื่อน
เพราะเพลงไม่ได้สนใจใครเลย สนใจแต่ตัวเองแล้วก็แบบพอตอนสุดท้ายก็มารวมรวมกันว่าพี่เกดให้สัญญาณว่าจะพูด make it happen
หนึ่งสองสาม
Make it happen
เพลงเหลืออีกกี่วิคะ
ยากตรงเวลาเนี่ย
เล่นมากกว่านี้เลยโชว์ product มากกว่านี้แล้วก็ทาจริงๆเลยนะต้องทาปากจริงเลยนะเพลงค่ะ เซ็กซี่ ทาจริง เอาใหม่ค่ะไม่สวยค่ะคัดค่ะ เฮ้ย ทาจริงสิเมื่อกี้พี่บอกให้ทาจริงแล้วก็ก่อนที่จะลุกอะเล่นกับกล้องนานกว่านี้ได้อีกหน่อย ฟ้าเนี่ย acting ยังไม่ได้เลย ยังไม่มีออร่าเกดต้องการร้อยหนึ่งน้องยังให้เกดสี่สิบห้าอยู่สี่สิบ สี่สิบห้าอยู่
เขาทำอะไรกับคิวบ้างเมื่อกี้
มิ้นก็ ไม่ดีอ่ะไม่ดีเลยยิ่งยิ่งอยู่ก็ยิ่งแย่ลงแย่ลง
เหลือเวลาอีกสองนาทีครึ่งนะครับเป็นลูกเกด
โอเคเราจะได้อีกประมาณสองครั้งนะ
ไม่เห็นความต่างของ Hot Angel กับ Posh Angel
ใช่นอกจากเมคอัพที่ที่เตรียมมาอยู่แล้วอะ
กล้องนี้
Make it happen
คัดมิ้นต้องมองกล้องนี้ค่ะไปเอาใหม่ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยมาตายตอนท้ายเลยเพลงมาเลยค่ะนับเลยค่ะนับเลย
ใช่ก็แค่รู้สึกว่าการแสดงอะไรของเด็กมันไม่ใช่แล้วก็มันมันดูบอกไม่ถูกมันดูเฉยๆมันดูไม่ มันดูไม่ลุกแบบ
คืออยากเห็นเวอร์ชันของทีมมาช่าเหลือเกิน คนดูก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ สวย ดีมาก
Make it hot
ดี อืม
ดีขึ้น
สวย กล้อง ดี
Make it hot
สำหรับบีบีว่ามิ้นก็โอเค ก็ยังยังให้ความรู้สึกที่เป็นเป็นพอช
Make it happen
หมดเวลา
ดีมาก
ก็ โอเคนะคะโดยรวมก็เขาก็พยายามที่จะทำแต่ว่าใช่ว่ามันดูเฉยๆด้วยลุคด้วย การแสดงอะไรของเด็กมันไม่ใช่แล้วก็ น้องมิ้นท์นะเอาแค่พูดก็เน่อแล้วอ่ะ
ก็ทำใจไว้แล้วอะค่ะถ้าถ้าเราไม่เก่งถ้าเราอ่อนจริงก็ก็ต้องยอม
จริงๆ คือหนูไม่ได้กลัวลูกทีมนะ แล้วก็ไม่ได้กลัวพี่มาชาด้วย แต่ก็แอบกังวลเล็กๆ ถ้าสมมุติเขาฟลุกขึ้นมาจริงๆ ทีมหนูโดนแน่ Make it hot. Make it hot.
Make it happen, make it happen, make it happen, yeah. Hey.
Make it happen.
Maybelline New York.